ไอเสมครับ
ครับ
ข่อยสิไปออกรถไม่ป้ายแดง
อ่า
อันข่อยเสียเอารถเก่านะครับมาขายสู่ไอเสม
อ่า
เห็นว่าอ้ายให้ราคาดีอ้ายพ่อที่สิช่วยข่อยได้บ่
นะจะไปออกรถใหม่ป้ายแดง
แมนครับอ้าย
แต่เผอิญมีรถเก่าอยู่
แมนครับ
นะแต่จะเอารถเก่ามาขายให้เสม
ครับ
เห็นไอ้เสมรับซื้อทำคลิปรับซื้อรถราคาดี
แมนครับ
นะได้เบิร์ดครับพี่น้องเอ๋ยบัวเจ้าจะซื้อรถ ทางไหนรถไม่ป้ายแดงซื้อรถมือสองคันเจ้าจะเอารถเก่ามาขายไอ้ไอ้ก็รับซื้อเบิร์ดครับหรือจะซื้อรถกับไอ้ก็ได้แล้วก็มาเทสกับไอ้ก็ได้อย่าอยู่เมืองนี้บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนครบวงจรเบิร์ดเพราะว่าอย่างครับ
พออย่างครับ
เวลาเจ้าไปซื้อรถไม่ป้ายแดง นะสมมติว่าเปรียบเสมือนรถคันนี้อะเปรียบเสมือนรถคันนี้ สี่แสน นะ ป้ายแดงให้มาสี่แสน
ครับผม
นะป้ายแดงเซลล์ป้ายแดงส่งให้ไอเสม นะไอเสม ซื้อเซลล์ป้ายแดงเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับ
สามแสนเก้า อ่า เซลล์ป้ายแดงเขาก็จะบอกว่าขอสี่แสนเขาก็จะ ขอไอ้เสมไปสี่แสน
อ่า
พวกเขาจะกินค่าคอมหมื่นหนึ่งแต่ลูกค้าจริงๆได้จริงก็สามสามแสนเก้าเพราะจะหักค่าคอมไป
ครับ สามแสนเก้า โอ้
เออก็เหมือนกับคุณต้องเสียค่าค่าคอมให้ค่าคอมมิชชั่นให้เซลล์ป้ายแดงเพื่อจะขายแต่ถ้ามาขายโดยตรงคุณไม่ต้องเสียค่าคอมคุณก็ได้สี่แสนเต็ม
อ่า ครับ สี่แสนเต็มเลย
อ่าแต่ถ้าคุณบอกว่าไอ้เสมนะให้ส่งให้เซลล์ป้ายแดงป้ายแดงเขาจะไปไหนล่ะ
อืม
เขาก็ต้องส่งมาหาเต็นท์รถมือสองเต็นท์รถมือสองตีให้คุณสามอ่าอ่าสี่แสนนะลูกค้าก็เซลล์ก็จะไปแบ่งกับลูกค้าอีกต่างหากอีก
รถมือสอง อ่า
นะเขาก็จะหักเงินจากลูกค้าไปแบ่ง
ครับ
เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ
เพราะฉะนั้นไม่อยากเสียค่าคอมค่าหัวคิวนะก็มาขายกับเต็นท์โดยตรงเลยจะได้ราคาเต็มเน็ตเต็มหน่วยโอเคป่ะ
โอเคครับ
เออเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจแล้วครับ
มันก็มันคือกันครับวิชาชีพมันคือกันเขาไม่ได้ว่าแต่สำหรับถ้าขันเขา save รายจ่ายของเราได้มันก็เป็นรายได้ของเขาเพิ่มขึ้นแม่นบ่
แมนครับอ้าย
เออ save รายรายจ่ายของเขาหมื่นหนึ่งก็เป็นรายได้ของเขาหมื่นหนึ่งเงินหมื่นหนึ่งได้เห็นงานทางเดือนไม่ได้แม่นบ่
แมนครับอ้าย
อ่ะเมื่อนี้พาเบิ้ง X Series ปีสองพันยี่สิบสองเข้ามาไหมครับผ่อนเดือนละ เก้าพัน แต่ขันเจ้าบ่ถือใจรถไม่ป้ายแดงมาหาไอ้เสมก็ได้ ไอ้เสมสวยเหมือนป้ายแดงเหมือนกันรับซื้อขายแลกเปลี่ยน turn นี่ X Series สภาพนางฟ้าเหมือนป้ายแดงผ่อน เก้าพัน เนี่ยมานะโอ้โหดูดิ ไปยี่สิบสองเอาดู นะไม่สี่หมื่นโล นะเกียร์หก speed สี่หมื่นหรือสองหมื่นมั้งดูตากูไม่ค่อยดีไปไหน
ต้องปิดประตูครับอ้าย
โคตรสวยเลย
ตัวไม้นี่ต้องปิดประตู
โอ้สองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม
ปุ่มพุชสตาร์ท
ปุ่ม push start เกียร์หก speed กุญแจรีโมท นะรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถเก่ารถใหม่ นะถ้าอยากได้รถใหม่ป้ายแดงไปที่ศูนย์แต่ถ้าอยากได้รถมือสองสภาพป้ายแดงราคาถูกต้องมาหาไอเสม
ไอเสียงเท่านั้นครับ
โอเคป่ะ
แต่คอยติดตามเสียยะอยู่เด้
เอออย่าไปติดตามมันช่องนั้น ว่าบ่มวนอย่าไปติดตามมัน
เอาบ่
เออบ่จริงใจพร้อม
เอาบ่
เอออ่ะเบาะหนังนะเป็นตัว X Series ตัวท็อปด้วย ยกสูงเดิมๆนะเอาไปผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน roll bar หลัง แม็กลมควันดำนะรอดุดัน ไม่เกรงใจใคร เจ้าของเดิมอยู่ชลบุรีนะต่างจังหวัดซื้อได้บริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน เหนืออีสานกลางใต้นะบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านโอเคบ่
โอเคครับอ้าย
ชอบบ่
สอบครับ
ถือใจบ่
ถือใจแห้ง
มักบ่
มักแห้ง
ฝีดาวมักบ่
มักแห้ง
ฝีจองมักบ่
มักแห้ง
แถมมอไซค์เอาบ่
เอาครับ
เออเม็ดองเม็ดอาร์คสวยเดิมนะล่องแก้มประตูประตูหัวน็อตไม่ขยับ เบาะนอกเบาะหนังโอ้โหแอร์โคตรเย็น ไปดูเครื่องเลยเร็วเงาตาแตกนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight แอล อี ดี นะกระจังหน้าเป็นตัว X Series กรอบป้ายไทเทเนียม เครื่อง พันเก้า Blue Power แผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงหัวน็อตไม่ขยับ แถมมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันเอาไม่เอา
เอาครับ
ผ่อนคันเดียวเอาไม่เอา
เอาครับ
มอเตอร์ไซค์แถมหนึ่งคันเอาไม่เอา
เอาครับ
ซื้อหนึ่งได้สองเอาไม่เอา
เอาสิครับ
อ่าไอเสมรถซิ่งจัดให้ครับ X Series ปียี่สิบสองไม่สองหมื่นนะจะซื้อรถใหม่ป้ายแดงมีรถเก่ามาขายให้ไอเสมรับซื้อราคาสูงหรือจะมา turn กับไอเสมก็ได้รถใหม่สภาพป้ายแดงแต่ราคาถูกกว่าโอเคป่ะ
โอเคครับ
นะบริการทั่วประเทศไทยทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเหนืออีสานกลางใต้ตะวันออกตะวันตกไปเบิดทุกสากลโลกไปเบิดครับทั่วจักรวาลโอเคป่ะ
โอเคครับ
นะฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปเป็นสะพานบุญให้ผู้ทุกข์ผู้ยากได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ได้มาจองรถกับเจ้าจองรถกับไอ้เสมได้เห็นคลิปวิดีโอจากที่ท่านเจ้าแชร์ขอให้รับบุญเต็มๆไปนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไอ้เสมได้สั่งสรรค์คลิปวิดีโอดีๆคอนเทนต์ดีๆนะรถงามๆรถถูกๆรถฟรีดาวของแถมจิตเต็มนะเอารถดีๆไปทำมาหากินประกอบธุรกิจรุ่งเรืองประกอบในการใช้ชีวิตนะเป็นหมู่เป็นเพื่อนร่วมแรงร่วมใจทำมาหากินสู่ชีวิตแต่เข้าขอให้เจริญรุ่งเรืองโอเคป่ะ
โอเคครับ
เป็นกำลังใจให้เสียไงพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว
โคตรสุดโคตร